หนึ่งสาเหตุสำคัญนะคะที่ทำให้เราหน้าหมองคล้ำและดูไม่เด้งเพราะอะไรรู้ไหมคะหลายๆคนนะคะเวลาที่หน้าหมองคล้ำเวลาที่หน้าไม่เด้งสิ่งที่ทำคืออะไรรู้ไหมคะหาสกินแคร์ที่ช่วยให้หน้าขาวกระจ่างใสแต่แซกกำลังจะบอกว่าเราเดินมาผิดทางหรือเปล่าเรากลับไปดูเรื่องของการทำความสะอาดผิวหน้าให้เกลี้ยงหรือยังมีหลายๆคนไม่พูดเรื่องนี้นะคะและจะบอกว่าการทำความสะอาดผิวหน้าให้เกลี้ยงอ่ะมันเป็น key สำคัญมันเป็นขั้นตอนแรกเลยถ้าเราอ่ะเอากันแดดออกไม่หมดถ้าเราเอาเมคอัพเอารองพื้นออกไม่หมดสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรคะพวกเหล่านี้มันคือเคมีและถ้าเคมีมันอุดตันที่หน้าของเราเคมีมันตกค้างที่หน้าของเราสิ่งที่เกิดขึ้นทำไงทำให้ผิวหน้าเราดูไม่ออร่าดูไม่ขาวกระจ่างใสแถมต่อไปนะคะยังทำให้เกิดการอุดตันของสิวอีกต่างหากค่ะวันนี้เราควรจะมาโฟกัสเรื่องของการทำความสะอาดผิวหน้าคราวนี้การทำความสะอาดผิวหน้าค่ะเฮ้ยเราหาโฟมล้างหน้าที่โอเคดีไหมหาครีมล้างหน้าที่โอเคดีไหมแซนก็บอกว่าดีค่ะแต่สิ่งที่ต้องทำก่อนที่เราจะล้างโฟมล้างหน้าคือเราต้องเช็ดเครื่องสำอางค่ะเฮ้ยแต่พี่ไม่ได้แต่งหน้านะพี่ต้องเช็ดหรือเปล่าจำเป็นค่ะเพราะว่าสารกันแดดนี่แหละค่ะเอาออกยากมากๆในเมื่อมันกันแดดดีมากมันก็เอาออกยากเช่นเดียวกันนะคะดังนั้นค่ะเราควรที่จะเลือกนะคะกลุ่มของตัวเช็ดเครื่องสำอางนะคะเช็ดก่อนตอนเย็นนะแล้วจากนั้นค่อยตามด้วยโฟมล้างหน้าค่ะสำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะอยากได้เช็ดตัวเครื่องสำอางของบ้านครีมนะคะพิมพ์เข้ามาที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะพิมพ์คำว่าเช็ดเครื่องสำอางค่ะเดี๋ยวทรายจะให้ทีมงานติดต่อกลับโดยด่วนเลยนะคะติดตามคลิปดีๆแบบนี้ได้ที่นี่กับทรายบ้านครีมค่ะ